สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมห้าคลิปนี้หน้าชัดหน่อย อ่าคืนนี้ผมทำคลิปสองคลิปครับ เพราะว่าตอนเช้าผมต้องลุกเก็บผักแต่เช้าแล้วก็ภารกิจมันเยอะผมก็เลยเดี๋ยวผมไม่มีวิดีโอให้เพื่อนๆดูหน้าผม เอาวันนี้ผมจะเพื่อนมาดูครับว่า ทำยังไงให้เรามีลูกค้าประจำอ่ะอย่างผมผมอยู่กลางทุ่งนาเลยทำไมผมส่งโรงแรมห้าดาวได้หลายโรงแรมครับแล้วก็ร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านดังทำไมผมส่งได้ ผักผมก็ไม่ได้มาปลูก อ่า โรงมาตรฐานหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผักผมมี จี เอ พี นะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูครับว่า เคล็ดลับในการทำให้เขารู้จักเราและเขาซื้อของเราตลอด มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังเมื่อก่อนผมชอบดูคลิปหลายๆหลายๆคลิปที่ผมพูดเนาะก็คือผมมันจะชอบดูคลิปอ่าคนญี่ปุ่นเขาทำสวนปลูกผักปลูกผลไม้อย่างเงี้ยผมก็คิดว่าเฮ้ยทำไม เขาทำได้ทำไมคนมาที่สวนเขาเขาซื้อ มาซื้อของที่สวนเขาแล้วมันเป็นเหมือนแบบสวนเฉพาะว่า มันน่าค้นหาแล้วที่ส่งของเขาเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนั้น ทุกวันนี้เออส่วนตัวเราเราก็เป็นแบบนั้นก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่าทำยังไงให้เราเป็นที่ต้องการของตลาดแล้วก็ทำยังไงให้เขาอยากได้ผักของเราและทำยังไงเขาซื้อของเราแล้วซื้อตลอดและบอกต่ออ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับผมมาอันนี้เป็นโรงที่ผมชอบทำคลิปที่สุดเลย โรงหน้าบ้าน โรงหน้าบ้านผมชุดเนี้ย ผมบอกเลยปลูกผักหลายรุ่นมาก รุ่นนี้มีสองลังครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งคอมเมนต์ผมนะเนี่ยลังนี้ ทำไมไม่โต กับ ลังนี้ทำไมไม่โตคือผมปลูกไปแล้วเป็นกรีนโอ๊กกับคอสแต่ว่าตอนที่ผมปลูกเนี่ย ถุงดำรั่วผมก็เลยเปลี่ยนใหม่เลยเปลี่ยนถุงดำใหม่ปลูกใหม่ใส่ฟินเลย์แค่นั้นครับมันก็เลยเป็นรุ่นเดียวกันกับตัวนู้นมันเลยโตไม่เท่ากันมันอาจจะแลดูไม่สวยครับ แต่ไม่เป็นไรผมเน้นขายครับขายได้ก็คือนั่นนะใช่ผมอ่ะนี่ดูรากโชว์รากตอนกลางคืนหน่อย นี่นี่นี่สวยสวยครับสวยแต่ของผมนี่แหละเพราะผมปลูกคนเดียว อ่ะอันนี้จะมาดูครับว่าเอ้ยจะพามาเล่าประสบการณ์ครับว่า ทำยังไงให้เขาหาเราเจอ ให้ร้านอาหารหาเราเจอ ให้ร้านอาหารโรงแรมอยากได้ผักของเราพอเขาได้ผักของเราแล้วทำยังไงให้เขาซื้อซ้ำและบอกต่อ มาเดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ครับตรงนี้ไม่ยากแน่นอนครับทุกอย่างไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ครับ จะขายของจะอะไรทุกอย่างครับ การสร้างตัวตนเป็นเรื่องสำคัญการสร้างตัวตนคือ ทำยังไงก็ได้ให้เขารู้จักเรา ไม่ใช่เดินไปตะโกนให้นี่เธอฉันชื่อนี้นะนั่นไม่ใช่นะครับ ก็คืออย่างเราทำผัก อย่างผมปลูกฝรั่งปลูกผักสลัดณตอนเนี้ย ถ้าพูดถึงฝรั่งกิมจูแน่นอนครับ ของผมถ้าผมโพสต์ คนก็จะออเดอร์ยาวรอเป็นหลักเดือนครับถึงจะได้แต่ถามว่าตอนนี้อยากกินมีไหมไม่มีครับไม่มีเวลาห่อ อ่ะทีนี้ผักสลัดทำยังไงให้เขารู้จักเรา ตอนแรกผมก็ปลูกในป่านี่นะครับในทุ่งนาเนี่ยไม่มีใครรู้จักผมหรอกครับ แต่ ผมก็ปลูกเรื่อยๆแล้วทีนี้ผมก็มีการโพสต์ครับ โพสต์ใน Facebook เราเรื่อยๆแท็กเพื่อน แท็กคนนั้นแท็กคนนี้เพื่อนที่เป็นครูเพื่อนที่เป็นหมอเพื่อนที่เป็นอะไรก็ช่างเลยแท็กไปเลย เพื่อ เพื่อที่จะให้คนเนี่ยเห็นเราแล้วก็จะไปเจอกลุ่มเป้าหมายของเราคนที่ต้องการผักเขาดูคนนี้ปลูกผักเว้ย แล้วก็ไปโพสต์ตามกลุ่มครับ กลุ่มอำเภอนี้ กลุ่มในเมืองกลุ่มซื้อขายอันนั้นซื้อขายอันนี้ที่เกี่ยวกับผักนะครับถ้าเกิดเราไปโพสต์ ผักสลัดในกลุ่มซื้อขายมอเตอร์ไซค์เนี่ย เขาคงเขาคงไม่โอเคกับเราแน่นอน นะนั่นคือการสร้างตัวตนก็คือโพสต์ตามกลุ่มต่างๆให้เขารู้จักเรา นั่นน่ะเป็นทางออกที่ดีเลยครับแล้วที่สำคัญครับ ผมจะมาเล่าว่าทำไมทำยังไงเอาผักไปเสนอเขา เวลาเอาผักไปเสนอร้านอาหารหรือโรงแรมก็แล้วแต่เนี่ยฮะ เพื่อนๆอย่าเอาผักที่สวยที่สุด อย่าเอาผักที่ขี้เหร่ที่สุดเอาผักธรรมดาที่สุดไป เพราะอะไรครับ ถ้าเกิดเราเอาผักที่ดีที่สุดไปเขาก็จะมองว่า standard ผักเราเนี่ยเป็นแบบนี้ รอบหน้าส่งไปทำไมต้นยืดอ่ะ หรือไม่บางที เอ้าทำไมมาไม่ตรงปกมันอาจจะมีปัญหาได้ครับอย่างผมถ้าผมจะเอาไปเสนอผมก็คิดแต่ผมเอาตัวนี้ไปเลย เอานี้ไปอันนู้นไปบางทีฟินเลไม่โตก็เอาไปก็มีก็บอกเขาว่าเนี่ยผมทำผักตัวนี้นี่นี่นะครับ ผมส่งที่นี่ที่นี่ที่นี่ ราคานี้นี้นี้ ให้เขารู้แจ้งให้เขาทราบว่า ถ้าเกิดโรงแรมหรือร้านอาหารเนี่ยต้องการของผม ก็ ทิ้งเบอร์โทรให้เขาผมขายราคานี้ผมส่งสดทุกเช้าครับไม่มีค่าส่งไม่มีขั้นต่ำสั่งเยอะขนาดไหนผมก็ราคาเดียวครับผมไม่ลดถ้าเขาถามว่าทำไมไม่ลด ผมบอกผมขายราคาเดียวถ้าเกิดว่า ฤดูหนาวผักถูกผมขายเจ็ดสิบสมมุตินะ ฤดูร้อนผักแพงผมขายร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ ถ้าผมเป็นร้านอาหารถ้าผมเป็นเจ้าของร้านผมจะมองอีกอย่างหนึ่งครับว่าผมมองว่า ถ้าราคามันไม่นิ่งเนี่ย การกำหนดต้นทุนอาหารเนี่ย มันแกว่งไม่ว่าจะเป็นอ่ะกุ้งหอยปูปลา หมูพวกเนี้ยมันขึ้นลงขึ้นลงไข่เนี่ยขึ้นลงขึ้นลง แล้วถ้าผักสลัดเราไม่ขึ้นไม่ลงเพราะว่าเรารู้ด้วยครับว่าต้นทุนผักเราเนี่ยหนึ่งกล่องเนี่ยเราลงทุนไปกี่บาท ดังนั้นถ้าเรารู้ต้นทุนของตัวเองเราก็กำหนดราคาเองได้ครับว่า เราจะขายราคาเนี่ยตลอดทั้งปีหน้าหนาว อ่ะก็ดูแพงครับเพราะว่าสมมติว่าผมอ่าไม่สมมุติเราผมขายร้อย หน้าหนาวคนอื่นขายแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบอุ้ยของผมแพงหน้านี้ทำง่ายแต่พอหน้าร้อนปุ๊บ ผมก็ขายร้อยคนอื่นร้อยยี่ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยสาม ทำไมเจ้านี้ยังขายถูก ผมพยายามจะบอกกับเพื่อนๆอยู่ว่า ถ้าผมคงราคาเดิมไว้ตลอดทั้งปีเนี่ยลูกค้าผักสลัดผม เขาก็จะต้องจ่ายราคาผักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็ช่าง เอากี่โลก็ช่างก็ราคานี้เขาจะได้ เขาจะได้ควบคุมต้นทุนการผลิตของเขาได้อย่างน้อยคือเขากำหนดราคาผักเขาได้ เขาควรใส่มากควรใส่น้อยเขากำหนดได้แต่ถ้าราคาเราแกว่งตามฤดูกาลตามท้องตลาด มันก็จะยากสำหรับร้านอาหารที่เขาจะต้องมา เซฟต้นทุนการผลิตของเขา แค่นั้นนะครับ แล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่ง คำว่าปากต่อปาก สมมุตินะครับอันนี้ผมเจอมาสองเคสแล้ว คืออย่างผมส่งร้านอาหารให้ร้านอาหาร A สมมุตินะ แล้วทีเนี้ยเชฟของร้านอาหาร A เนี่ย อาจจะย้ายไปทำงานที่ร้านอาหาร B C ก็เป็นได้ หรือคนที่ทำงานในร้านอาหาร A เนี่ยอาจจะย้ายไปทำงานในร้านอาหาร B หรือร้านอาหาร C ก็ได้ เขาก็จะรู้ว่า อืมคนนี้นะส่งผักนะ เบอร์โทรนี้มีผักแบบนี้แบบนี้ลองโทรไปคุยตรงนี้ก็เป็นการเล่าปากต่อปากแล้วก็เป็นการสร้างฐานลูกค้าของเราเพิ่มเองได้เลยครับ สำคัญมากครับตรงนี้เพราะว่า ผัก ผมเชื่ออย่างนี้ครับผมคุยกับร้านอาหารกับโรงแรมหลายที่มาก คนที่ตัดสินใจเลือกผักเนี่ย ผมมองไปที่เชฟครับ เพราะเชฟเป็นคนใช้ผัก เพราะส่วนใหญ่เวลาผมไปร้านอาหารหรือโรงแรมเนี่ย จัดซื้อก็คุยกันนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าคุยกันยาวคุยกันเยอะหน่อยก็คือคุยกับเชฟ เพราะว่าแลกเปลี่ยนกันเนี่ยพี่ผักผมเป็นไงมั่งอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้สมมุติเขาอยากได้ตัวนู้นตัวนี้เพิ่มทำอันนี้เพิ่มให้พี่ได้ไหมทำตัวนั้นเพิ่มให้ได้ไหม ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งครับเวลาเราคุยกับเชฟ พี่ครับ ช่วงนี้ผมมีแต่ green oak ครับพี่ red oak มีน้อยมากเลยถ้าพี่สั่งสมมุติสั่งอย่างละสามโล red oak ผมได้แค่สองผมขออนุญาตใส่ green oak แทนได้ไหมเป็น green oak สี่ red oak สอง แค่นั้นเลยครับ เชฟเขาเก่ง เขาสามารถไปรังสรรค์เมนูได้เขาเปลี่ยนแปลงได้แต่เราต้องคุยกับเขาคุยให้เป็นแค่นั้นนะครับ เรามีตัวไหนบอกเขาในช่วงที่ผักลำบากแต่ถ้าช่วงที่ผักมีก็ใส่ไปเลยครับบางทีช่วงที่ผักทำง่ายราคาถูกก็แถมแถมเขาไปได้ครับมองแบบนั้นอาจจะมองต่างนะครับในส่วนตรงนี้ ก็สรุปให้ฟังครับ อย่างผม เราจะขายอ่า ผักสลัดให้ร้านอาหารให้โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนำผักไปเสนอเขาครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่ใช่ว่าเขาจะซื้อเพราะว่าราคาผักเราเนี่ย ถูกหรือราคาผักเราแพงหรือเราต้องมี จี เอ พี เพราะหลายที่ที่ผมขายผมยังไม่ได้ จี เอ พี ครับอย่างโรงแรมห้าดาวผมก็ยังไม่ได้ จี เอ พี ตอนที่ไปคุยกับเขาร้านอาหารญี่ปุ่นร้านดังก็ยังไม่ได้ จี เอ พี ตอนที่ไปคุยกับเขาแต่ตอนนี้ก็ได้ จี เอ พี แต่ว่าเวลาผมไปคุยกับ ร้านใหม่ๆเนี่ยหรือโรงแรมใหม่ๆที่ผมคุยเนี่ย ผมไม่เคยบอกเขาว่าผมมีใบ จี เอ พี นะครับ เขาแค่ถามผมว่า ทำผักอะไรบ้างส่งที่ไหนบ้างแค่นั้นครับผมก็บอกว่าเออเนี่ยผมทำตัวนี้นี่นี่ แล้วก็ส่งที่นี่ที่นี่ที่นี่ ส่วนถ้าพี่ต้องการตัวไหนเพิ่ม หรือยังไงก็บอกผมได้นะครับแจ้งผมได้ผมขอเวลาสี่สิบวันในการเพาะแล้วก็ส่งแค่นั้นเลยครับสิ่งสำคัญที่สุดเวลาไปคุยกับเขา ถามเขาว่าเขาต้องการผักตัวไหนครั้งละอย่างละเท่าไหร่ เราจะรู้เลยว่าหนึ่งวันเนี่ยเราจะต้องขายอะไรมั่งร้านนั้นร้านนู้นร้านนี้อยากได้อะไรมั่งเราก็มา plan ปลูกเอาครับแค่นั้น ส่วนปลูกอยากมีผักขายทุกวันต้องเริ่มต้นยังไงเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ดูวันนี้มาแชร์ประสบการณ์ครับว่า ทำยังไงให้เรามีผักขาย ตลอดให้มีลูกค้าประจำก็หลักๆก็อย่างผมผมก็คือราคาเดียวตลอด แล้วก็ต้องมีผักให้เขาตลอดทุกครั้งที่เขาเรียกแต่บางทีผักมีไม่ครบ คุยกับเชฟครับคุยกับจัดซื้อจัดซื้อคุยกับเชฟให้ได้พี่ครับ red oak ผมมีน้อยเพราะว่าช่วงเนี้ย แดดมันไม่สม่ำเสมอเลย red oak โตช้าผมขออนุญาตใส่ green oak ไปเพิ่มในส่วนที่ red oak ขาดได้ไหมแค่นั้นเนี่ยครับคุยแค่นั้นเลยง่ายๆเชฟเก่งอยู่แล้วครับเขาทำได้หมดอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ